เอาสู่ผู้สาวทางสีเกตบ่ได้ <laughs> มื้อนี้มีแต่พูดหน้าตาตาหักตาแพงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่สู่หมอลำดอกค่ะ
บ่สู่มองใดบ่สู่มองใด
มองนี่ล่ะพ่อ
<laughs> อ่ะส่งมอบความสุขกันต่อเนาะนะครับ
ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะขอต่ออีกหนึ่งผลงานเพลงสายๆกันแล้วกัน ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออายผูกแขนกินน้องได้ยืนให้ห้องน้ำตาพังยาวเสียงเขาเอิ้นขวัญให้หักยืนมันโลดเด้อ สมเจ้า ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา น้องได้ยืนเมาบังเขา กอดอาย หนึ่งผลงานเพลงซาๆกันแล้วกันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ หัวใจเสียหลักหัวสักสมวยถูกนอก แขนคักจนเว้าบ่ออกเมื่ออายมาบอกว่าเลิกกันซา ลาบ่อยู่ผลหักบ่ฮอดจอดบ่เป็นท่าเจ็บปานว่าถือฟ้าผ่าลงเอิกข้างซ้ายนอกจนตั้งงง น้ำตาอุ่นๆไหลหาดใจมันปวดเจ้าเจ้า โอ้โตว่าน้องแพ้เขาคนใหม่ของเขาเอาเขามา ลง ขอบคุณเด้อจ้าที่ยังอุตส่าห์เจ็บตัวพอ ใจ เสียสูงมาห่วงงานเจ้า เฮือนหอ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออายผูกแขนกินดอกได้ยืนให้ห้อง น้ำตาพังยาวเสียงเขาเอิ้นขวัญให้หักยืนมันโลดเด้อ เจ้า ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา น้องได้ยืนเมาบังเขา กอดอาย ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะขอบพระคุณพ่อแม่ FC ทุก มันสู่มาน้ำอีลาระยะเวลาเลือกปีที่ผ่านมาพ่อแม่ FC คือกำลังใจในการเฮ็ดงานของอีหลาทุกคนนะจ๊ะเด้ออีหลาฮักพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้า พร้อมกันจ้า จึงเป็นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออายผูกแขนกินดอกสิยืนให้ห้อง หาก ยาวเสียงเขาเอิ้นขวัญให้ฮักยืนมันโลดเด้อ จุมเจ้า ถึงมีใจแม่นเขา น้องได้ยืนเมาเบิ่งเขากอดอายถึงมีใจแม่นเขา น้องได้ยืนเมา เบิ่งเขา กอดอาย เสียงปรบมือสดๆค่ะขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะเด้อเดี๋ยวพบกับอีหลาในช่วงลำเลือนต่อก่อนเด้อจ้าเด้
ช่วงนี้เสียงอีหลามอบโชคให้กับพี่กับน้องก็เรียนเชิญอาจารย์นะครับพร้อมทีมงานนะครับมา
อ
สิมอบโชคใหญ่ให้กับพี่น้องเตรียมหางบัตรไว้เลยเดี๋ยวน้องอุ๋งอิ๋งสิจับมือนี้มีรางวัลอย่างแน่นะครับเอาเรียนเชิญอาจารย์ได้เลยนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับเพื่อจะเป็นการบ่เสียเวลาเนาะในการจับหางบัตรเอาถึงมาได้พี่น้องเด้อนะครับเอาถึงมานะครับ วันนี้นะครับอาจจะเป็นผู้โชคดีพรุ่งนี้ อีกหนึ่งรางวัลนะครับจะให้น้องอุ๋งอิงจับเป็นรางวัลใหญ่นะครับแล้วก็มีรางวัลปลอบใจด้วย <laughs> จากใครเดี๋ยวจะบอกเอาว่างไว้ก่อนตัวนี้ว่างไว้ก่อนของฝากจากทางไกล <laughs> ครับรางวัล เริ่มก่อนจากรางวัลแรกก่อนนะครับ จากน้อย ไปใหญ่เนาะเป็นลอตเตอรี่10 ใบนะครับจะ
10 รางวัลนะครับ
ครับผม10 รางวัลจะให้
เรียนเชิญ
ท่าน รองเฉลิมสมใจนะครับจาก5 รางวัลครับ
ครับ
เชิญครับ
โซเลขึ้นมาสักวันโซเลขึ้นมาสักวันพี่น้องสิพ่อเห็นนะ
โซเลโซเล เอาพ่อเอา พอโยนเท่า ประเดี๋ยว ยังเวียนออก88
เอา10 รางวัลมา
ท่าน
นับมาเลยว่าหนึ่งมาเลย
เฉลิม 5 ครับ
สอง
แล้วก็ท่านกำนันวิชิตพรหมพิลาอีก5เชิญเลยนะครับ
เอา5 ใบมา5 ใบ
ครับ ไปให้คุณพ่อยุทธเลยครับ
เอาเลยจะนับไปแบบเร็วๆนะครับเอา5 รางวัล5 รางวัลผมจะไปเลยอาจารย์เขียนไว้เลยนะครับ
ทางโน้นเลยฮะ
รางวัลแรกนะครับรางวัลแรกหมายเลข4649ครับ4649
ไม่ได้ติดต่อรับรางวัลข้างๆเลยนะครับ
ต่อไปนะครับ4849ครับ
4648
4849
ใกล้กันเถอะเนาะ
รางวัลต่อไปครับ4558ครับ4558ต่อไปครับรางวัล4092ครับ4092รางวัลต่อไปครับ0526ครับ0526ต่อไปนะครับ หมายเลข4870ครับ4870หมายเลขต่อไปหมายเลข4241ครับ4241หมายเลขต่อไปครับ4871ครับ4871อันนี้เป็นรางวัลอะไรครับ เป็นรางวัลลอตเตอรี่10 ใบนะครับหมายเลขต่อไปครับ4287ครับ4287และสุดท้ายครับลอตเตอรี่นะครับ4537ครับ4537เอารางวัลต่อไปอาจารย์
ครับผมรางวัลต่อไปเป็นครับเป็นหม้อหุงข้าวอีก5รางวัลนะครับเชิญท่านผู้ใหญ่เพชรสมัย
โซเลอีกทีหนึ่ง
เกตกุลนะครับจากผู้ใหญ่บ้านหลักป้ายนะครับจาก5รางวัลเลยครับท่านผู้ใหญ่ครับ
หนึ่งมา ครับ
ติดต่อรับรางวัลได้เลยนะครับติดต่อรับรางวัลได้เลยนะครับเราจะไปแบบรวดเร็วนะครับ
5 รางวัลเป็นรางวัล
ครับผม หม้อหุงข้าว5รางวัลนะครับ
หม้อหุงข้าว ท่านแรกที่ได้ไปนะครับหมายเลข4272ครับ4272หมายเลขต่อไปครับ4832ครับ4832หมายเลขต่อไปหมายเลข4301ครับ4301หมายเลขต่อไปครับ0557ครับ0557หมายเลขต่อไป4315ครับ4315ครับรางวัลต่อไป อันนี้เป็นหม้อหุงข้าวนะครับ5 รางวัล ต่อไปเป็นรางวัล
ครับท่านผู้ช่วยอีก5รางวัลเนาะเป็นพัดลม5รางวัลครับ
อันนี้พัดลม5 รางวัลมา5 รางวัล
ท่านผู้ช่วยครับจับเลยฮะ ท่านผู้ช่วยรุณภา ท่านอารามนะครับจับอีก5รางวัลนะครับเป็นพัดลม5รางวัลนะครับ รางวัลแต่ละรางวัลนะครับท่านไปดูนะครับตรวจสอบได้ถึงสิ้นเดือนนะครับเราจะลงในเพจของ ฮักนะ หนองย่าป้องนะครับฮักนะหนองย่าป้องนะครับ
ต่อไปเป็นรางวัลพัดลมใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
พัดลม5รางวัลครับท่านแรกที่ได้ไปครับ4549ครับ4549ต่อไปครับ0207ครับ หมายเลขต่อไปครับ0314ครับ หมายเลขต่อไปครับ3936ครับ หมายเลขสุดท้ายครับ0646ครับ0646ต่อไปเป็นรางวัล
ครับแหวนทองคำนะครับ2รางวัลนะครับ รางวัลที่1นะครับจะให้ท่านผู้ใหญ่ สำราญสมบัตินะครับ
ผู้ใหญ่บ้านนะครับจะเป็นคนจับ
ผู้ใหญ่บ้านนะครับจับ1รางวัลครับ
1 รางวัล
1 รางวัลนะครับอีก1รางวัลเนี่ยจะให้ท่านนี้เลยนะครับ ท่านสทจันทร์หวนสันเทียนะครับสมาชิกเทศบาลตำบลนาดีจากสมุทรสาคร เชิญครับ
ท่านแรกที่ได้ไปรางวัลแหวนทองคำ